วังพระธาตุเป็นดินแดนแห่งศิลปวัฒนธรรมของเมืองไตรตรึง เมืองโบราณแห่งแรกในจังหวัดกำแพงเพชร นอกจากโบราณสถานโบราณวัตถุแล้ว วังพระธาตุยังมีศิลปะท้องถิ่นที่น่าสนใจ คือ รำวงพื้นบ้านวังพระธาตุ ระบำกลางบ้าน ระบำกอไก่ เพลงกล่อมเด็ก และเพลงแห่นาค ล้วนลึกซึ้งและน่าสนใจอย่างยิ่ง แม่เสนอสิทธิ ดั้งเดิมรวบรวมผู้คนตั้งเป็นกลุ่ม นำเสนองานการแสดงพื้นบ้านอย่างเป็นระบบ แต่เมื่อศิลปินพากันร่วงโรยไปตามสังขารธรรมชาติแห่งโลก ครูสุขศรีสิทธิ ครูโรงเรียนบ้านไตรตรึง ธิดาของแม่เสนอสิทธิ ได้รับภาระสำคัญนี้โดยนำศิลปะการแสดงทั้งหมดมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านไตรตรึง ทำให้ศิลปะการแสดงพื้นบ้านทั้งหมดของวังพระธาตุไม่สูญหายไปจากสังคมกำแพงเพชรอย่างแน่นอน เพราะครูสุขศรีสิทธิ ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของบ้านวังพระธาตุ ครูสุขศรีสิทธิรับราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านไตรตรึง ตำบลไตรตรึง จังหวัดกำแพงเพชร ครูสุขศรีเกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2497 ปัจจุบันอายุ 53 ปี อยู่บ้านเลขที่ 27 ตำบลไตรตรึง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โทรศัพท์ 055-739-266 จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านไตรตรึง ที่ทำการสอนอยู่ในปัจจุบัน เรียนมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีกำแพงเพชรนารีวิทยา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ เรียนรู้สอบครูพิเศษมัธยมด้วยตนเอง และจบครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร ครูสุขศรีสิทธิ ได้รับรางวัลต่างๆอย่างมากมาย รวมถึงการเสียสละเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคมวังพระธาตุ ฟื้นฟูอนุรักษ์ และนำเสนอบทเพลงต่างๆอย่างน่าสนใจยิ่ง โดยไม่หวังประโยชน์ตอบแทน รำวงพื้นบ้านวังพระธาตุ ระบำกลางบ้าน ระบำกอไก่ เพลงกล่อมเด็ก และเพลงแห่นาค จึงได้มีผู้สืบทอดด้วยฝีมือ ครูสุขศรีสิทธิ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมและสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ขอประกาศว่า ครูสุขศรี สิทธิ คือครูผู้ควรได้รับการยกย่อง เป็นแบบอย่างในความอุตสาหะ ที่อนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบทอดการแสดงพื้นบ้าน แห่งวังพระธาตุ ขอให้ครูสุขศรี สิทธิ รักษาคุณงามความดีตลอดไป เราขอปรบมือให้ในความสำเร็จของครูสุขศรี สิทธิ คนดี ครูดี แห่งสังคมวังพระธาตุด้วยความยินดียิ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตำบลนครไตรตรึงนะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านไตรตรึง อยู่กับคุณครูสุขศรี สิทธินะครับ ผู้อนุรักษ์วัฒนธรรม ด้านการแสดงว่ายังเหนียวแน่นและก็ได้ประโยชน์สูงสุดทีเดียวครับ สวัสดีครับอาจารย์สุขศรีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าอาจารย์สุขศรีนั้นเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวไตรตรึงแท้ๆเลยนะครับ และอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านไว้จำนวนมากมาย อาจารย์สุขศรีครับ อาจารย์สุขศรีมีความตั้งใจที่จะรักษางานตรงนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มีความตั้งใจว่าจะทำ จนกว่าที่ว่าจะ เด็กๆเขาจะได้ มีการแสดง ที่เป็นของพื้นบ้านเนี่ยนะคะไว้ต่อไปค่ะ
อื ม
ทุกๆรุ่นเลยค่ะ ตั้งใจมาก
นี่ทำมากี่รุ่นแล้วครับเนี่ย
นะคะ โอ้ทำมาหลายรุ่นเลยค่ะ ทำมาประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ
7-8 ปีนะฮะ
ค่ะ รุ่นแรกก็คือตอนนี้ได้ไปเรียนต่อ ที่สวนกุหลาบแล้วค่ะ
อื
เขาได้นำเพลงพื้นบ้านเมื่อวานคุณแม่เขามาบอกว่าลูกบอกหลานชายนะได้ไปเรียนต่อที่สวนกุหลาบโรงเรียนสวนกุหลาบแต่เขาให้เอาเพลงท้องถิ่นไปร้องเขาสามารถร้องได้หมดเลยค่ะ
ม ครับ โอ้ได้ผลแล้วนะฮะได้ผลนะฮะ
ได้ผลแล้วค่ะ ค่ะก็เหมือนก็7 ปีแล้วค่ะเนี่ย
ที่สอนมีอะไรบ้างครับที่คุณครูสุขศรีสอนเรื่องท้องถิ่นของนครชุมของไตรตรึงเราไว้นะมีอะไรบ้าง
อ๋อที่เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะ
ใช่ใช่
ก็มีเพลงระบำกอไก่เพลงของช้างเพลงรำวงพื้นบ้านของตำบลไตรตรึง
ครับ อ๋อ ก็มีหลายอย่างได้ผลนะฮะ
ได้ผลค่ะ
ได้ผลนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เปิดเป็นวิชาเลือกหรือว่าเป็นวิชาบังคับครับ
แต่ก่อนนี้นะคะเรามีหลักสูตรท้องถิ่น
ครับ
ค่ะเรามีหลักสูตรท้องถิ่นของเราเราจะเรียนช่วงชั้นที่2
อื
สาขาการแสดงพื้นบ้านแต่จริงๆแล้วหลักสูตรท้องถิ่นเรามี3หลักสูตรคือเรียนรู้เมืองไตรตรึง
ม ท่านอาจารย์คุณครูสุขศรีหวังว่า อนาคตข้างหน้าเด็กๆพวกนี้เนี่ยเขาจะรักหวงแหนแบบที่เราทำไหม
คิดว่าน่าจะรักนะคะเพราะว่าจากสังเกตที่เรา
ครับผม
สมัครรับสมัครกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมตอนนี้ก็มีมาสมัครกันเยอะเลยค่ะ
อ่าอืม ครับ
ค่ะ
ก็ด้วยชื่อเสียงของคุณครูสุขศรีด้วยนะทำให้เด็กๆอยากจะมาศึกษาเรื่องเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูสุขศรีนี่ มีประวัติเรียนหนังสือมาจากไหนฮะ
เรียน เรียนระดับประถมที่โรงเรียนบ้านไตตึงนี่แหละค่ะ
อ๋อเรียนโรงเรียนเนี้ยนะโรงเรียนนี้ก็หลายปีแล้วสิ
ค่ะ ค่ะหลายปีแล้วค่ะ
อืมประมาณ40 ปีได้ไหมโรงเรียนนี้
อ๋อได้ค่ะได้
เป็นโรงเรียนเก่าแก่มากเนาะ
ค่ะเป็นโรงเรียนเก่าแก่เป็นโรงเรียนปปลายที่ว่าเป็นโรงเรียนแรกของตำบลไตตึง
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็มัธยมก็เรียนที่โรงเรียนสตรีกำแพงเพชร
อ๋อสมัยนั้นนารียังไม่ได้รวมกับโรงเรียนชายใช่ไหมฮะอืม
นารีวิทยา ใช่ค่ะใช่ค่ะปี 13อะค่ะ
ปี13 นะครับอืมอืม
รุ่น 13
แล้วพอจบมส3เนาะสมัยนั้นเนาะ
ค่ะ
มสามที่โรงเรียนนารีเราไปเรียนที่ไหนฮะ
ไปเรียนที่ มาโรงเรียนที่วิทยาลัยครูนครสวรรค์
อ๋อข้างบ้านเรานี่เองเนาะ
ค่ะปกส แล้วก็มาจบคบที่โรงเรียน
ตอนนั้นเรียนปวสหรือปวสสูง
ปกส
แล้วแล้วมาต่อพม
ต่ำค่ะ ค่ะแล้วมาสอบพม
อ๋อเก่งมากเลยนะฮะคนที่เรียนปวสแล้วมาต่อพมนี่ไม่ธรรมดาสอบเรียนตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
แล้วมาเรียนคบที่ไหนฮะ
คบที่วิทยาลัยครูกำแพงเพชรค่ะ
บ้านเรานี่นะอ๋อมาเรียน
ค่ะตอนนั้นยังเป็นวิทยาลัยครูอยู่ค่ะ
ครุศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาอะไรฮะ
ค่ะครุศาสตร์ สาขา เอกไทยอะค่ะเอกไทยโทนาฏศิลป์
เอกไทยอืมโอ้โหกำลังลงตัวเลยนะฮะ
<laughs>
แล้วได้ศึกษาอีกไหมฮะ
ก็